ถึงแล้วนะคะ รับกระเป๋าค่ะ ทางไหนทางไหนเอ่ย โอเค เป็นบรรยากาศ ที่ม.เกษตรศาสตร์ อันนี้บัณฑิตนะคะ บัณฑิต ใส่ไปให้ป้าเล็กบ้าง ลุงชั้นดูบ้าง เป็นวิดีโอ
อ๋อ
อันนี้เป็นบรรยากาศ
มีฟังนี่เนี่ยฟังนี่เลย
นี่พ่อบัณฑิตนะคะ อันนู้นคุณลุง อันนี้คุณป้า นี่บัณฑิตนะคะ นี่ อันนี้มาพัก ใต้อาคาร ของคณะศึกษาศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ท่ามกลาง การแสดงความยินดีนะคะ กับบัณฑิตใหม่นะคะ ก็มาจาก หลายที่เลยนะคะแต่ละพื้นที่ นี่ก็นั่งทานรับประทานของว่างกันก่อนนะคะตอนเช้าเช้า
รอบที่แล้วมันตกหลายคนเสียโอกาสไงพอมาขึ้นหัวเช้า
ออกมาก็ประมาณ 6 โมงนะคะวันนี้ ฝนตกแต่คาดว่า
กับ
อากาศจะดีขึ้น
มันก็เลยมีแบบบ้านพัทยาตรงที่อะไรกันเนี่ยแต่ว่าจริงๆนั้นบ้านมันจะ
เดี๋ยวรอถ่ายรูปนะคะ หลังจากนี้เราตากล้องค่ะ
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ของอาจารย์ เพื่อนในสาขาใดๆเกรดสาว ไม่ได้ซ้อมนะวันนี้ เรียนสาขาเดียว
นี่บัณฑิตใหม่นะคะ
เอาทำไม่เนี่ยก่อนที่น้องไป
เดียวครับ ของไม่พิเศษรวมตอนนี้100 เดียวถ้าคืนตอนเป็น1,000
นี่เป็นตึกคณะศึกษาศาสตร์นะคะ
นุ่งยอดภาษาครับพอมี แม่ เพื่อนได้เรียนจุฬาภรณ์ด้วยกันครับ บ้านอยู่ชุมพร เพชรก็รอช่างไม่ได้
โอเคกล้องนี้นะเดี๋ยวมองหน้าคุยกันหน่อยดีครับหนึ่งสองสามโอเคกอดคอหน่อยกอดคอหน่อยกอดคอกอดคอ หัวเราะรูปหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคครับ
ขอลูกกอด
โอเคได้ครับเอาเลย
จะเอาไป before after ครับ
หนึ่งสองสามโอเค อีกลูกนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวกล้องนะครับ คือเพิ่มแบบเบสเงาออก
อันนี้น้องนายนะคะอายัน ฮัลโหล
ดีแล้วนะเบส
ถ่ายก่อนนะ ถ่ายรวมเลยก็ได้
รวม
มาพี่ขวัญมา ไม่ต้องเอาช่อดอกไม้ได้นะ
ไม่ต้องแล้ว
ครับต่อจากคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตคณะเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่งเคลื่อนขบวนมาจากทางศูนย์เรียนรวม1นะครับ ครับต่อจากเศรษฐศาสตร์นะครับเดี๋ยวจะขยับให้ทาง คณะต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ ครับและขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตคณะต่อไปครับบัณฑิตคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรครับ